สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูกรองน้ำเกษตรนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นถังน้ำหยดนะครับ ซึ่งเราไปซื้อถังมือสองนะครับ เป็นถังที่เขา ใส่หัวเชื้อน้ำส้มสายชูนะครับ เนี่ยตกอยู่ที่ถังนะครับประมาณสี่ร้อยแปดสิบนะครับสี่ร้อยแปดสิบบาทนะฮะสองถังนะครับ ถังละสองร้อยลิตรนะครับ จะเป็นถังแบบเขาไปทำการปาดแล้วก็เอาตรงที่มันเป็นไอ้ที่เอาไอ้ที่ครอบออกนะครับ ก็คือจะเปิดโล่งเลยนะฮะ แต่ว่าเราก็ทำการใส่ ที่เป็นมุ้งตะข่ายนะครับ เพื่อกรองกาก พวกไอ้ กากที่เป็นกากรำที่มากับจุลินทรีย์หมักจุลินทรีย์ครับ ก็จะเป็นการกรองอีกชั้นหนึ่งนะครับ แต่มันมันหลุดนะครับ ส่วนนะครับการเจาะถังนะครับ เราวัดขึ้นมาจากก้นถังประมาณ ห้าถึงสิบ เซนนะครับ ใช้โฮซอ หนึ่งนิ้วนะครับ เจาะใส่เกลียวนอกเกลียวในนะครับ ทั้งสองถัง แล้วก็เชื่อมกันด้วยสามทางครับ แล้วก็ผ่านมาตรงนี้นะครับอย่าลืมใส่ ที่เป็นวาล์วเปิดปิดนะครับ เพื่ออะไรนะครับ เพื่อว่านะครับ เวลาที่เราใส่น้ำเต็มถังนะครับ เราก็ทำการปิดก่อนนะฮะ ปิดก่อน ในกรณีที่มันกรองเรามันมันมันเต็มมันตันนะฮะ น้ำไม่ค่อยไหลนะครับ หลังจากที่เราใส่สามทางใช่ไหมครับ เชื่อมโยงกันนะฮะ แล้วก็ปึ๊บลงมาเป็นวาล์วนะครับ แล้วก็ต่อมาตรงนี้จะเป็น ใช้เป็นข้อต่อข้อต่อตรงนะครับ ที่เป็นข้อต่อสองนิ้วลดหนึ่งนิ้วนะครับ เพราะว่ากรองเราขนาดสองนิ้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นข้อต่อเกลียวในสองนิ้วนะครับ แล้วก็ใส่กรองใส่กรองนะครับ แล้วก็เป็น ข้อต่อ เกลียวในสองนิ้วนะครับ ค่อยเป็นข้อต่อสองนิ้วลดสี่หุนเอ้ยลดหนึ่งนิ้วนะครับปึ๊บก็เป็นข้องอเดินไปเข้าสู่แปลงเกษตรของเรานะครับ ส่วนกรองนะครับ เอ่อเดี๋ยวจะให้ดูข้างในนะครับ ตอนนี้นะครับสมมติว่าเราเปิดน้ำเต็มถังแล้วนะครับ แล้วก็ปิดวาล์วก่อนนะครับ อ่านะครับ สังเกตนะครับคือน้ำเนี่ยนะครับ เขาจะเข้ามาในรูนี้ใช่ไหมครับ รูนี้นะครับปึ๊บมานะครับ แล้วก็จะเข้าสู่ข้างในกรองนะครับ จากนั้นน้ำค่อย ลดลงมาทางด้านข้างของกรอง แล้วก็ค่อยเข้าสู่ท่อข้างล่างต่อไปนะครับ ทีนี้นะครับพวกถ้าเราใช้น้ำมันจุลินทรีย์นะครับ พวกตะกอนต่างๆ ก็จะมาจับอยู่ตาม กรองของเรานะครับ นี่ฮะ พอนานไปนานไปนะครับ เขาก็จับเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะฮะ น้ำก็จะผ่านได้น้อยลงนะครับ น้ำก็จะค่อยค่อยลงเรื่อยๆนะเราก็ต้องถ้ามีเวลาก็ต้องพยายามถอดออกมาล้างล้างก่อนนะครับ ซึ่งตรงนี้มันมันถอดได้นะครับ เดี๋ยวนะครับ นะครับปึ๊บ ขออนุญาตไปไหมครับ อ่านะครับ ตัวนี้ก็สามารถถอดอย่างนี้ได้ครับ แล้วก็เอาไปล้างล้างได้ครับ มันก็จะทำให้น้ำเนี่ยผ่านได้ดีขึ้นนะครับ ก็พยายามล้างบ่อยๆถ้ามีเวลานะครับ ทีนี้กรองนะฮะสำคัญมากเลยนะครับถ้าถ้าเราใช้ขนาดหนึ่งนิ้วเท่ากับท่อนะครับนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราต้องอท่อหนึ่งนิ้วทำไมไม่ใช้กรองหนึ่งนิ้วใช่ไหมครับเพราะว่านะครับ ถ้าเราใช้กรองหนึ่งนิ้วครับ มันจะมีขนาดเล็กนะครับแล้วก็มันจะไอ ที่กรองมันเนี่ยนะครับ ตะแกรงกรองเนี่ยมันจะตันได้ง่ายนะครับอุดตันได้ง่ายมากนะครับก็เลยต้องใช้กรองที่มันมีขนาดใหญ่กว่าท่อที่เราใช้ครับอันนี้คือทริคนะครับ การที่เราใส่กรองนะครับก็จะช่วยในเรื่องของอ่า ที่เป็นหัวน้ำหยดนะฮะมันก็จะอุดตัน ได้แบบว่าอ่า น้อยมากนะคือถ้าเราไม่ใส่กรองเนี่ยมันจะอุดตันได้ง่ายถ้าเราใส่กรองก็จะลดปัญหาเรื่องการอุดตันของหัวน้ำหยดนะครับก็จะช่วยได้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูกรองหนึ่งนิ้วว่ามีขนาดแค่ไหนครับ ครับสำหรับการต่อกรองนะครับให้เราดูที่สัญลักษณ์น้ำออกน้ำเข้านะครับแล้วก็ ต่อตามสัญลักษณ์ลูกศรที่เขาบอกอยู่ในกรองเลยนะครับก็คือให้น้ำเข้าอยู่ทางฝั่งหางของลูกศรนะครับแล้วก็ให้ฝั่งทางน้ำออกอยู่ทางฝั่งหัวของลูกศรครับ
อ่ะนี่ครับดูขนาดของกรองหนึ่งนิ้วกับสองนิ้วนะครับตรงนี้เป็นกรองสองนิ้วที่เท่ากับขนาดเมื่อกี้นะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นถังที่เราใช้ปล่อยน้ำเข้ากับโรงเรือนนะครับดูครับคือคนละไซส์เลยนะครับที่สำคัญครับดูครับ อันนี้ท่อหนึ่งนิ้วใช่ไหมครับปึ๊บนี่ฮะท่อน้ำเข้าน้ำออกของกรองคือเขาจะเล็กกว่าท่อ อ่าหนึ่งนิ้วของเราเลยนะครับกรองหนึ่งนิ้วก็จริงแต่ว่าท่อน้ำเข้าก็คือเล็กกว่าหนึ่งนิ้วนะฮะ ถ้าเราใช้ตรงนี้กับถัง น้ำเมื่อกี้นะฮะก็คือจะมีโอกาสตันได้สูงมากนะครับแต่ก่อนนะครับถังนี้เป็นถังเดียวผมก็เลยใช้กรองหนึ่งนิ้วนะครับเพราะว่าท่อที่ต่อจาก ถังเป็นท่ออ่าสี่หุนนะฮะเนี่ยสี่หุนท่อท่อเดิมนะครับสี่หุน ก็คือเจอปัญหากรองตันเนี่ยบ่อยมากก็คือพอเราเปิดน้ำแล้วมันล้นนะมันล้นนะฮะไปเช็คอยู่ในโรงเรือนไม่ไม่ไหลก็คือหยดช้าๆแสดงว่ามันตันนะฮะก็ต้องถอดมาล้างนะครับถึงจะไหลปกติสุดท้ายแล้วก็เลยเปลี่ยนใจนะครับก็เลยแก้ปัญหาก็เลยแก้ปัญหานะครับก็เลยเอากรองอันเดิมเนี่ยออกนะครับแล้วก็ไปเอากรองซื้อกรองที่เป็นสองนิ้วมาใส่แทนนะครับก็เลยนะฮะทำการเจาะรูใหม่นะครับ ใช้เป็น ขนาดหนึ่งนิ้วนะครับส่วนตรงนี้เป็นท่อเดิมเราก็เลยใส่วาล์วเปิดปิดเพื่อเป็นการเปิดน้ำ นำเอามาใช้นะครับก็เลย ดัดแปลงมาแบบนี้ครับก็เลยออกมาหนึ่งนิ้วเท่ากับสอง สองถังเมื่อกี้นะครับ ออกมาหนึ่งนิ้วปุ๊บแล้วก็ค่อยใช้ ข้อต่อตรงนะครับสองนิ้วลดหนึ่งนิ้วครับค่อยต่อเข้ากรองสองนิ้วใส่เกลียวในครับเกลียวในแล้วค่อยใส่ตรงนี้ฮะเป็นเกลียวในเสร็จแล้วก็ค่อยต่อกับ ข้อต่อตรงสองนิ้วลดสี่หุนครับก็ปุ๊บค่อยเข้าสู่แปลงเกษตรของเราเพราะว่าท่อเนี่ยใช้ท่อสี่หุนนะครับ ก็มีอยู่สามโดมนะฮะก็อยู่ใช้ น้ำหยดอยู่ โดมละสี่ สี่เส้นนะฮะก็เลยกลายว่าใช้อยู่แปดแถวนะครับไอ้สิบสองแถวนะครับโดมละสี่แถว ก็ถือว่ายังไม่เจอปัญหาการอุดตันนะฮะ เดี๋ยวจะพามาดูข้างในครับ ก็คือไส้กรองเขาเนี่ยมันจะ นี่ครับมันจะเล็กมากครับเข้าไปปุ๊บตันแป๊บเดียวนะครับนี่คือปัญหาหน้างานจริงฮะเราก็เอามาแชร์กันนะครับเราเจอปัญหาอะไรก็มาแชร์วิธีการแก้ไขนะครับเพื่อเป็นประโยชน์สำหรับ ท่านที่รับชมนะครับ ตรงนี้ก็ ยังมีปัญหาการอุดตันฮะเดี๋ยวจะแต่ว่ายังไม่ได้ใส่วาล์วนะครับจริงๆต้องใส่วาล์วก่อนเผื่อเราปิดเวลาที่น้ำเต็มถังเพื่อน้ำจะไม่ได้ลงไปท่อเรานะครับตรงนี้ไม่ใส่วาล์วยังไม่เปิดแล้วกันนะครับโอเคครับก็มาแชร์นะครับ กรองน้ำเกษตรนะฮะกับการกับปัญหาที่เจอแล้วการแก้ปัญหานะครับ ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการรับชมครับสวัสดีครับ